ไปโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ การที่คุณจะไปหาเขา คุณจะต้องบอกเขาก่อน ไม่ใช่อยู่ๆอยากไปก็ไป เขาจะรู้สึกอึดอัด สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาคุยกันนะคะ คือ เขาบอกว่า เขาคุยกับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ น่าจะอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้มีวันหนึ่งเธอก็รู้นะคะว่าเขาพักอยู่ที่ไหน ก็เลยต้องการที่จะไปเซอร์ไพรส์เขาที่คอนโดนะคะ คือไปหาไปหาเขาโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้นัดหมายล่วงหน้านะคะ แล้วทีนี้อ่าคือไม่ได้บอกเขาอะนะ ไม่ได้ขออนุญาตไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วทีนี้ เขาโกรธมากนะคะ พอพอเธอไปเซอร์ไพรส์ knock knock door เสร็จแล้ว เขาโกรธเธอมาก บล็อกเธอทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ข้อความเฟซไลน์หรืออะไรน้องต้องการที่จะไปขอโทษเขานะคะ เพราะว่าต้องต้องการบอกว่าเสียใจมากที่ไปโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ คือเรื่องของเรื่อง ก็เข้าใจอารมณ์ของน้องนะคะ ที่ที่ว่าเฮ้ยอารมณ์อยากไปเซอร์ไพรส์นะคะ คือคิดว่าอาการเนี้ยยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนนะคะ คือคือเพิ่งเพิ่งติดต่อกัน คือฝรั่งนะคะ หรือคนไทยก็ตาม ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีสถานะยังไม่มี status เป็นแฟนหรือตกลงกันเป็นแฟนนะคะ ถึงแม้ตกลงกันเป็นแฟนแล้วการที่คุณจะไปหาเขา คุณจะต้องบอกเขาก่อนว่าสะดวกไหมที่จะไปหาวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้คือต้องนัดก่อนไงคะไม่ใช่อยู่ๆอยากไปก็ไป เขาจะรู้สึกอึดอัด เฮ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ก็ยังยังถือวิสาสะขนาดนี้นะคะ ไม่มีสเปซไม่มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ไม่มี คือมันต้องการมีความเป็นส่วนตัวนะคะ มารยาทนิดนึงนะ <laughs> คือเราเราจะต้องมีมารยาทนิดนึง เราจะต้องรู้นะคะ คืออารมณ์ต้องการไปเซอร์ไพรส์ฝรั่งนะคะ แต่มันเป็นการที่มองว่ามันเสียมารยาทนะคะ เป็นการเสียมารยาทต้องนัดหรือต้องได้เชิญหรือสนิทสนิทกันจริงๆนะคะ ก็ก็คิดดูแล้วกันถ้าสมมุติว่าเราเราคบหากับ คือไม่ต้องคบหาหรอกคือ ถ้าเรารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ยังไม่สนิทมากมายนะคะแล้วจู่ๆวันหนึ่งเขามาเซอร์ไพรส์เราถึงบ้าน ซึ่ง เราก็เกิดการกระอักกระอ่วนนะกระอักกระอ่วนคือไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะคะ เนี่ยขนาดยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันหรือยังไม่ได้เป็นผัวเมียกันเลยก็ยังจิกขนาดนี้ตามขนาดนี้แล้วถ้าเกิดแต่งงานเข้าเข้าเข้าไปจะไม่เข้าสิงเลยเหรอนะคะเป็นเราเราก็ต้องคิดแบบนี้จริงไหมคะ คือเรา เขาไม่ได้เชิญนะเนาะ มันก็ต้องเข้าใจอารมณ์เขาหน่อย แต่ก็อย่างว่าล่ะ มัน จะพูดยังไงดีล่ะ แก้วนี้ก็ยุ่งกับโทรศัพท์เหลือเกินคือใจเข้าใจเราอ่ะอ่า อีกอย่างหนึ่งถ้าลักษณะเนี้ย หมายถึง move on ได้เลยนะคะคือเขาไม่เอาเราแล้ว <laughs> เขาไม่เอาเรา แล้วทีนี้ก็จำไว้เป็นบทเรียนนะคะว่าครั้งต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะคะไม่ว่าจะกับใครก็ช่าง ไม่ต้องไปอยากเซอร์ไพรส์อะไรเขานะคะ คือให้มีสถานะชัดเจนก่อน นะคะ อันนี้ป้าแก้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ มีน้องคนหนึ่งเดี๋ยวป้าแก้วจะเล่าให้ฟังก็คือ เอ่อ ติดต่อกับหนุ่มหนุ่มต่างชาตินะ แล้วทีนี้ ก็ ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาเกือบปีก็มีการส่งของให้เขาก็ส่งของให้เธอเธอก็ส่งของให้เขานะคะแล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งฝรั่งบินจากประเทศเขามาที่เมืองไทยต้องการมาเซอร์ไพรส์นะคะ มาถึงปุ๊บ เอ่อเขาก็มาเคาะประตูไม่ใช่มาเคาะประตูคือมามาบ้านเลยนะคะคือ รถแท็กซี่ที่สนามบินเขาพามานะคะแล้วก็ เซอร์ไพรส์เขาจะเซอร์ไพรส์เธอแต่เธอเซอร์ไพรส์หนักกว่านั้นนะคะคือ ผู้หญิงคนนี้ <laughs> เขามีลูกมีผัวอยู่แล้วนะคะ แล้วผัวก็ไม่รู้ว่าเมีย เข้าเข้าเล่นเ, เว็บไซต์หาคู่นะคะวันนั้นสามีอยู่บ้านนะสามีมาเปิดประตู ประตูให้แล้ว สามีก็พูดฝรั่งไม่รู้เรื่องแล้วเธอก็ออกมานะเธอก็ออกมา แล้วความก็เลยแตกนะคะว่าเธอมีสามีแล้วฝรั่งก็เลย แกล้งบอกว่า ฉัน สงสัยฉันจะมาผิดบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วฝรั่งก็กลับไปนะคะ ที่ป้าแก้วรู้เพราะว่าป้าแก้วเป็นเพื่อนกับ ผู้หญิงคนนั้น นะคะ แล้วทีนี้ก็บ้านแตกสิโอ้ยผัวนี่ด่าเช็ดเลยนะคะผัวเป็นเอ่อ เป็นรับราชการแล้วกันนะไม่บอกว่าทำอาชีพอะไรรับราชการแล้วกัน แล้วทีนี้ สามีถึงกับลงไม้ลงมือเลยนะคะคือสามีของเพื่อนป้าแก้วนี่เขาเป็นคนใจร้อนนะคะเอะอะก็จะตีเมียนะคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้น เพื่อนป้าแก้วก็เลยได้เลิกเลิกกันกับสามีนะคะเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นสามีระแวงมาตลอด จนทำให้ต้องเลิกลากันไป แล้วเพื่อนป้าแก้วก็เลยไปทำงานที่ ที่ญี่ปุ่นนะคะสองปีเราก็พอรู้ๆกันเนาะว่าไปทำงานอะไรหลังจากนั้นเธอก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็มามาสร้างบ้านนะคะมาซื้อบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายของหน้าบ้านคือขายของชำนะคะ ก็เหมือนมินิมาร์ทเล็กๆอยู่หน้าบ้าน ทีนี้ เธอก็เอาลูกมาอยู่ด้วยซึ่งตอนที่เลิกกันกับสามีสามีไม่เอาลูกเลยนะคะเธอก็เอาลูกไปฝากแม่ของเธอไว้แล้วก็ไปทำงานที่ญี่ปุ่นพอกลับมามาสร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเอาลูกมาอยู่ด้วยเอาแม่มาอยู่ด้วย สรุปแล้วแฟนเก่าที่เป็นคนไทยก็มาเที่ยวตามไล่ตามขือนะคะ เธอก็กลับไปคืนดีกับสามีคนไทยอีก นะคะอยู่ด้วยกันแบบ แบบไม่ได้แต่งงานกันนะคะรอบนี้แล้วทีนี้เธอก็เข้าเว็บไซต์หาคู่เหมือนเดิมนะคะก็เจอกับฝรั่ง แต่แต่สามีคนไทยก็คือเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาไม่ได้อยู่กันแบบผัวเมียนะคะอยู่อยู่แบบเป็นสามีแบบพาร์ทไทม์นะไม่ได้สามี full time แล้วเธอก็มี มีผู้ชายฝรั่งติดต่อได้แล้วเขาก็มานะคะส่งเงินส่งทองให้แล้วเขาก็มาแต่งงานกับเธอนะคะแต่งงาน แล้วก็ ฝรั่งก็เกษียณนะคะ ก็มาอยู่ที่เมืองไทย ก็มาซื้อบ้านหลังใหม่ให้เธอเธอก็เอาบ้านหลังเนี้ย ให้แม่กับให้ลูกแล้วก็ให้ สามี สามีพาร์ทไทม์เนี่ยอยู่ด้วย <laughs> สามีคนไทยนะคะอยู่บ้านหลังนั้นดูแลลูกแล้วเธอก็มาอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะกับ กับสามีต่างชาติ เวลาเจอกันเธอก็จะบอกบอกฝรั่งว่าผู้ชายคนนี้ เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ฝรั่งก็ก็เชื่อใจนะคะก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เรื่องของเรื่อง ไอ้สามีคนไทยเนี่ย มันไปมีเมียเด็กเธอจับได้เธอโกรธมากนะคะโกรธมากแล้ว ก็เลยตัดขาดเลิกแล้วก็ไล่มันออกจากบ้านพร้อมเมียน้อยนะคะออกจากบ้านไป ทีนี้ มันก็โกรธเธอเหมือนกัน มันก็ ไปหาฝรั่งที่บ้านบอกว่ามันเป็นผัวเป็นนั่นเป็นนี่แรกๆฝรั่งก็โกรธนะคะแต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ง้อไม่รู้ง้ออีท่าไหนฝรั่งก็เชื่อนะคะฝรั่งก็เชื่อตอนนี้ก็ยังอยู่ดีมีสุขกับฝรั่งนะคะบ้านหลังนั้นก็จะมีน้องน้องของเธอแล้วก็น้องสะใภ้แล้วก็ลูกของเธออยู่นะคะบ้านที่ที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็แม่ของเธออยู่นะคะก็ขายของทำชำไปเธอก็อยู่สากับสามีอีกจังหวัดหนึ่งนะคะซึ่งชีวิตตอนนี้ก็โอเคฝรั่งก็ไม่ได้โกรธนะคะเขาเขาก็ให้อภัย นะคะนี่ก็คือเหตุการณ์การเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมมาจบด้วยเรื่องของเพื่อนป้าแก้วนะคะยังไง เรื่องนี้ ถามว่าป้าแก้วเห็นด้วยกับเพื่อนไหมก็ไม่เห็นด้วยนะคะมันมันก็เหมือนการทำผิดนะนะเหมือนไม่ซื่อสัตย์นะสงสารฝรั่งนะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ